เป็นไงบ้างครับเมื่อวานนี้ครับ3ตัวที่วางไว้หน้าช่องนะครับบอกแล้วครับว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับก็เข้มมา2แล้วก็จางไป1ครับบวกลบกันแล้วนะครับก็ยังได้สดชื่นเต็มเครื่องกันอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับใครที่เอาหน้าช่องไปแยกเน้นเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับหน้าช่องยังมาขนาดนี้ครับในครอบครัวไม่อยากจะพูดถึงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นชุดอัลบั้ม3อัลบั้ม4ที่วางไว้ให้นะครับก็ต้องบอกว่ายังมาครบเต็มระบบกันเหมือนเดิมครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่นะครับที่หน้าทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์หรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่จะมีคำอธิบายอยู่ครับลองอ่านดูนิดนึงครับแล้วก็กดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับเอาละครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับวันนี้ครับพามาที่ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกครับคู่แรกครับคู่ระหว่างด้านบาร์เซโลนาครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านอาตาลันตาครับบาร์เซโลนาครับผลงาน5เกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง4เกมครับแล้วก็เสมอ1เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านชนะด้านมาเลเซียมาถึง7-1เลยส่วนหน้าทีมเยือนอย่างอาตาลันตาครับผลงาน5เกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้2เกมครับแพ้ไป2เสมอไป1ครับก็ฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงกลางๆครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปทางด้านโคโมมัน2-1เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาแล้วครับเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นของเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาครับวันนี้ครับต้องบอกว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับแล้ววันนี้อย่างนึงครับบาร์ซ่าเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแรงจูงใจมากกว่าครับและเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับและกำแพงวันนี้ครับเปิดให้ด้านบาร์เซโลนาครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวไหลลงมาปอปานะครับถ้ามองจากกระแสแล้ว head to head ที่เจอกันมาแล้วครับผมยังเชื่อมั่นว่าบาร์เซโลนาวันนี้ครับน่าจะเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาได้เลยส่วนคู่ที่2นะครับคู่ระหว่างด้านแมนซิตี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านขับบูธครับก็แมนซิตี้ครับผลงาน5เกมล่าสุดครับเริ่มกลับมาแล้วครับเก็บชัยชนะไปได้3เกมครับเสมอไป1หลุดแพ้ไป1ครับแต่ล่าสุดที่ผ่านมาก็เปิดบ้านชนะด้านเชลซีมาถึง3-1เลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างขับบูธครับผลงาน5เกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเช่นกันครับเก็บชัยชนะไปได้3เกมครับเสมอไป2ครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านเสมอกันด้านคอไทยมัน1-1เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเพราะว่ามองจาก head to head แล้วครับ2เกมล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นฝ่ายที่ซิตี้ครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้ง2เกมเลยและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็เป็นฝั่งด้านแมนซิตี้ครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึง4-1เลยแล้ววันนี้สำคัญเลยว่าแมนซิตี้ครับฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วครับแล้ววันนี้ได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแล้ววันนี้ต้องการ3คะแนนสำคัญด้วยนะครับเพื่อจะได้เข้ารอบครับแตกต่างนะครับบูธครับเกมในบ้านอาจจะดูดีครับแต่ว่าวันไหนที่รับบทเป็นเกมเยือนครับก็ยังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่ครับกองหลังเนี่ยเสียประตูง่ายไปหน่อยครับและกำแพงวันนี้เปิดมาให้ทางหน้าแมนซิตี้ครับเป็นต่อ2ช่วงตัวไหลไป2ช่วงตัวปอปาครับแต่ว่าวันนี้ครับใครจะไปแมนซิตี้ครับผมแนะนำแล้วกันนะครับให้ไปครึ่งเวลาแรกแล้วกันนะครับ 0.75 การันตีให้ 1 ประตูครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่แมนซิตี้ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านอินเตอร์มิลานครับวันนี้จะเปิดบ้านร้านโมนาโกครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับผลงาน 5 เกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครครับเก็บชัยชนะมาได้ถึง 4 เกมครับแล้วก็เสมอ 1 เกมครับแต่ล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปถล่มเลเช่มาถึง 4-0 เลยส่วนหน้าทีมเยือนอย่างโมนาโกครับผลงาน 5 เกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกมครับเสมอไป 2 หลุดแพ้ไป 1 ครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอส่วนมากครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านชนะแลนมา 3-2 เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างโมนาโกได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับเจอมาทีไรเนี่ยก็จะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับและเจอกันมาเกมล่าสุดในปี 2024 ครับก็จบเสมอกันไป 1-1 เลยนะครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดแพ้ด้านอินเตอร์มิลานครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ไหลไป 1 ช่วงตัวนะครับถ้ามองจากกระแสแล้วครับผมมองว่าบอลคู่นี้ครับมีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับถ้าวันนี้ครับโมนาโกแพ้เนี่ยก็ไม่น่าเกิน 1 ประตูแน่นอนครับวันนี้ครับขอวัดใจแล้วกันลองไปที่ทีมเยือนโมนาโกแล้วกันนะครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่โมนาโกได้เลยสรุป 3 ตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านบาร์เซโลนาโมนาโกแล้วก็แมนซิตี้ครับจัดให้ 3 คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่นะทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์หรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูครับรับรองว่าเต็มระบบแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ